แจ้งข่าวดีนะครับสำหรับใครที่ทำงานนะครับหรือว่าเป็นลูกจ้างอบตนะครับอบจหรือว่าเทศบาลนะครับล่าสุดนะครับสำหรับใครที่ทำงานนะครับเป็นภารกิจนะครับหรือว่าเป็นลูกจ้างเหมานะครับอายุงานนะครับครบ5ปีขึ้นไปนะครับท่านจะได้การรับพิจารณานะครับหรือว่าเป็นการเปิดสอบภายในนะครับของส่วนงานของท่านเองนะครับเรื่องนี้นะครับเปิดเผยนะครับผ่านอนุของโครงสร้างของอบตเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่6 กุมภาพันธ์ 2518 นะครับว่าด้วยการเกี่ยวกับการคัดเลือกนะครับลูกจ้างนะครับที่ทำงานเป็นจ้างเหมานะครับหรือว่าลูกจ้างที่เป็นภารกิจนะครับถ้ามีอายุงาน5ปีขึ้นไปนะครับท่านจะได้สิทธิพิเศษนะครับในการถ้าเกิดว่า สถานที่ทำงานของท่านนะครับหรือว่าอบตของท่านนะครับขาดตำแหน่งนะครับว่างเกิน2ปีนะครับไม่มีตำแหน่งให้เรียกนะครับหรือว่าไม่ได้มีการสอบขึ้นบัญชีนะครับท่านจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะครับถ้าเกิดคุณสมบัติของท่านตรงตามที่ทางหน่วยงานของท่านต้องการนะครับก็สำหรับเรื่องนี้นะครับก็มีหลายคนนะครับมองเป็นส่วนต่างไปนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะมองว่าทำไมไม่สอบส่วนกลางที่เดียวนะครับอย่างนี้นะครับจะเป็นการอำนวยนะครับหรือว่าจะเป็นการเอื้อให้กับบุคคลภายในหรือว่าญาติชมนะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ